ครับบรรยากาศ
หมอนยังไม่ว่าท่านเป็นงาน
ตีหนึ่งครับตอนนี้ ขัวหนูตอนรับปีใหม่ครับ
กดไหลผมเนี่ยดิ
นี่ไอ้หนูเปิดไวไฟอยู่มันนี่
บอ
เอาตัวฮอตสปอตป่ะ
ยังนี่ครับเพื่อน
ยังเขาปิดไว้ได้เลย
มานั่งบ่ได้แล้วนะ
มาจากทำงานที่เทพครับที่เมืองกรุงอีกแล้วครับ รอทั้งนั้นเลย
อย่าไปทายธงตำรวจถามใส่เด้อ
จุงตัวโลกแล้ว
ห้าม
พักอีกอย่างแน่ครับนี่ครับไม่ครัว
โอ้ย
พ้นเห็ด
ไอ้
ว่าเดี๋ยวแมว
หัวหนู
นั่งบ่ออกกล้องเนาะนั่งมาออกกล้องแล้วมาพันซื้อนั่งแบบมาแบบซุ่มเล่า เงียบๆลีกินอยู่ผู้เดียว
อ้าวตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้ยเงย เออว่าทำไมจินตนาการอีดีวะ
ด้วยกวนหลายๆดีว่ะ ตีหนึ่งเนาะ
นี่มีคนกด
ดูคอดูนี่
เฮ้ยมีอย่างให้บาทเขาหรือเปล่าทุกคนอะไรจากตีเรื่องนี่
มันลบตั้งแต่ลงไปแล้วมันลบอีกเขาสีดาเนี่ยไปที่นี่
หัวหนู
กดแล้วคอม
กลับมาบ้านไม่ได้กินหนูนี่ครับบุญดีดีเลย
เมนต์ พี่ลูกบอกเด็กแล้ว
กลับมาบ้านช่วงปีใหม่ได้กินอ้อมหนูเลย
มาลงมือมันสีดาเนี่ยพวดเก่าเนี่ยที่ชุบกดไปแล้ว
นี่ครับเพื่อนท็อป ได้กินอ้อมหนูแน่นอน
โอ้ยมีแต่เสียเนาะ แต่ว่าไม่เห็นผู้เดียวนึงเฮ้ย
เอาไทยนะไทยนะสิไปนั่ง นั่งก็มูนี่
เฮ้ย
เอาคือผมมีไปกดอะไรปะ
ส้นเพื่อนส้น
ปีใหม่กลับมาเจอกัน
แสดงว่ามีหมู
พี่
อยู่อะไร
โอ้ยอ๋อหลุมแก้วแล้ว
เชิญ
โอ้ยยกแก้ววอพร้อมกันหน่อยค่ะ
แล้วแก้วอยู่วะ
ชูแก้วพร้อมกันหน่อยค่ะชูแก้วพร้อมกันหน่อยค่ะ
เบิดบ่ได้มันมีหมึงชื่อ
เก๊
ไม่ต้องซื้อเลย
ไม่ผมซื้อกับข้าวกินตัวพีหินอย่างนี้คนดี
บักเอ็มว่ากดอะไรวะ
มาขอบคุณ
เรานำแล้ว
เติมน้ำลงไปนะครับ
เชียง
อ๋อหนูตัวใหญ่เบื้องหนังมันไหมแต่มันดีเลย
มันเลยนะเอาหมูใส่พร้อม
แดงเลย
คนเห็นไหมเนี่ย
เดือดแล้วก็ใส่ผักลงไป
เอาไหมเอาไหมคนเนาะ
คุณครูคุณครูอา
ครอบครัวครอบครัว
เห็นพ่อครัว
แม่ครัวสาวจากกรุงเทพค่ะ โดนไล่ออกจากงานค่ะมาเป็นแม่บ้านทำนาดีกว่า ไฟแบบนี้มันกำลังงามเลย
หมูมันมัน
มันอลังค่ะ
แซ่บแล้วหนาวๆหอม ใช้ผักอันนี้ความผักนี่เพิ่นผักยัง ผักกาดบ่
ผักกาดหินค่ะ
กาดหิน ไม่เคยเห็นใจไอ้เกียไหม
กินเอาขมค่ะ
บ่มันสิขมบ่
ค่ะ อย่าขมกว่านี้ค่ะ คุณราคาท้องนา
ดีสำเร็จเด้มาใส่ นั่นแหละคอสวยไหมค่ะโอ้
โคสุนักกระชากไว้
เออ
จำกินไม่ได้แล้วนี่นั่งหัวบ่
แซ่บบ่เนาะที่นี่
แซ่บจ้ะ
อ๋อได้หลายตัวนี้ เดี๋ยว
วิเมียขั้วสมองมาจากไกลปะนี่ยังสิบ่แซ่บอีกบ่
ผมก็ต้องถ่ายรูปอยู่นี่แล้ว
อู้ตับมาถ่ายรูปกันลืมตัวนี้ นี่ครับอ่อมหนู
นะ
ไม่เอาไหม
สงสัยโซดากินกันอันนี้ก็โคตรเลย
ปีใหม่ครับนี่ครับ
หาเรากินไปเนาะน้ำปลาเท่าแล้ว
เพื่อนท็อปครับกลับบ้านมาอยากกินอ่อมหนูไม่ได้กินวะแซ่บวะนี่
แซ่บครับผม
ยอด
ยอด
สุดยอดตันดอด
สุดยอดครับ
ครับ
เยี่ยมมาเด้อ
ครับบรรยากาศตี 2แล้วแม่นบ่ เกือบแล้วครับ
บ่แม่นพ่อเมื่อแล้วบ่
ขอชิมครับขอชิม
โน่แม่ไอ้จะไปซื้อ
ใส่ลุงสิ
ว่าให้
ไอ้จะไปซื้อเอง
มันบ่เปิด
เราเว้ยครับอยู่นี่กำลังสิหาไปที่ไปซื้อเรา
นี่ร้านยายแต่เงี้ยไม่เจ้าปลูกไงก็เจ้านอนอยู่หั่น อยู่ใกล้ๆ
ไอ้น้องซื้อไป
ติดร้านยายสานไหม
แล้วเก่ง
น้องซื้อไปเลยน้อง
อายุหลายอันนี้มาถึง18 เนาะ
แต่ว่า ร้านกินมีบ่ เอาแดง
แม่น นี่แหละปัญหานี่บ่เราขาวโอ้ย
อุ้ย
บ่ได้ไปหายิงหนูคำเลาะเพราะกับไผเนี่ยว่าสิมากินเราขาว
เอาน้องก็บ่กิน บ่กินหนูบ่
กินเหล้าขาวไปเลยรู้นะ
ใครอยู่เด้ผู้ใดไป
เอาบ่กินหนูติ
ยังได้บรรยากาศ
ต้มมาอย่างไร ไม่แล้ว
กินไปแล้วเย็ดให้กินดอกนั่งอยู่ซื่อ
มันกินมันเนาะ
ไปมันเนาะ อีเฮ็ดแต่บ่กินนี่มันแปลกอยู่เด้ เป็นกูเฮ็ดแต่บ่กินเนาะแต่หมู่สิคือตัว
เห็นหนูกับไฟเนาะ
เบียร์กันวะ
ฮะ
เบียร์กันแล้วกิน
โอ้ยอ้าย
แท็กซี่เบียร์บ่เบียร์
คนเฮ็ดบ่กินมาอยู่นี่
บ่แม่นเห็นดูอ้ายกินเวลาหลายเฮ็ดหลายก็มีความสุขไงอ้าย
แม่นแซ่บแซ่บไปเรียนด้วยกัน
แท็กซี่เบียร์บ่เบียร์เด้ออิ่มเลย
คนเฮ็ดคือมีความสุขที่ได้เฮ็ดคือตอนที่เขามีคนเห็นเขาเนี่ยเขากินแล้วว่าเขาแซ่บอ่ะ เขาก็มีความสุขแม่นบ่เขาเป็นคนเฮ็ด น่าถ้ากินลูกโดด เพราะว่าเรามันบ่เผ็ดก็เลยบ่กิน
ลูกโดดก็บ่เผ็ดเลยล่ะถ้าบ่กินมัน
ฟังกีตาร์เบาๆแบบว่า
ลูกโดดมันอยู่ของมันเองเนาะถ้าบ่กินบ่หยำมันเนาะอันบ่
อีด่าเงี้ยมีเนี่ยกินด้วย
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันประมาณนี้แหม
เพลงก็บ่ได้ฟังจักเทื่อเนาะ
อืมที่เขา
ใส่ว่าสิมีกันและ
ฮะ
อัดวิดีโออยู่
กั
อ๋อนี่อยู่
เปิดคลิป
น
จับมา
โอ้ยฮอตเลยเนาะ
มาเขามาห่วง
ผมบ่ฮ้อนเนาะ
เราแซ่บเอามาเถอะลูกโดดไหม
อยู่เยอะเฝ้า
จับมาแล้ว
บ่จวดนะ
ในบ้านเขาต้องเผ็ดเผ็ด
แตกหอมๆพริกแล้ว
บ่แม่นอ้าย
เผ็ด
รสเนาะ
มันต้อง
เผ็ดเข้ม
เพื่อน
ไอ้นี่ก่อนไงมันต้องให้มันลวกจักหน่อยก่อนไง
ข้นเข้มข้นไง เห็นได้กินนัวนัวบ้านเขาน่ะ
ปั๊วปั๊วใจเนี่ย
แต่ว่าคันเขานึ่งเขาห้อนๆนี่โอ้โหแหลมเลย
โอ้คือบ่บอกว่าเขาบ่ฮ้อนเดี๋ยวไปกี้แม่ล่ะกับเบียร์ข้างในมันฮ้อนคือเอาได้นั่น
โอ้ยอย่าบอกเรื่องกี้เขานะเพื่อนเลย
อืม
เขาห้องจะย่อยวะ
ไอ้เรากินเขากินเราก็ลงไปเป็ดไปสักครั้งเนอะเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
บ่
มักจะสั่นเด้ มักจะสั่น
จิตใจกระเทยกี่เขาเนี่ย ล้มเสน่ห์เนาะ
เออ มันยากยังก็กระเทยแหม เลือดไหล
งามบ่เฮ้ยงามบ่
เอ
คู่
คำลา
้ย
อากินเบียร์
อีคำลา
ทาอยู่3 ขวดเนาะยังกินน้ำได้แล้ว
ยากน้ำกระเทยเลยเนี่ย
อีคำลากี้เขาสู้กินเนาะเมื่อกี้นี่เนาะเสียบเขา
ย่างน้ำกระเตื้อยเลย
ยิ้มเปื่อยๆอยู่และกะ
กี้อีคำลา
มาบ่ครับ
กินข้าวกี้เบิดไปเนี่ยเมา แล้วก็อิ่ม
ว่าเดี๋ยวมาแต่หิวเขามาได้ไก่
เจอเขาลงของว่า ใช่เขากี้
ว่าของอีคำลาแห้งได้
บ่กินฮอดเบียร์เนาะเบียร์สิละลายเนาะ
บ่ถึงความรอบ่ เอากี้เขาลุกกินเลย
โอ้สุดยอดเลยเพื่อน
อันนั้นย่องเนี่ย ย่องเอาไปจี้เอา
บ่ได้
เหี่ยวแต่ใครเนาะ
บ่ได้ตั้งใจสิมากินเหล้า โทรหาเฮียเก๋งเพิ่นจมอยากกินอ้อมหนู
อืม
คุยกันได้อยู่ชลบุรีแล้วเฮาไปสวนยางอยู่สกล <coughs> เขาเจ้าหาหนูมาได้ก็เลยให้เขาเจ้าคั่วให้กะว่ามาฮอดสิมากินเลยนะ
อืม ซื้ออยู่บ่หนูซื้ออยู่บ่
ได้ขายหรือที่มัน ได้ขายยังที่สักคน
ย่างหาคนมาซื้อนี่ ทุกข์ยากปากหมองแห้งเลย
อืมหยุดโดดมากเลยพี่
เขาบ่เสียหรอกคือมาถูก
ไม่ได้ประชดเด้อ
อย่าไม่ต้องจับ
อันนี้ว่าเป็นการประชดนะจ๊ะ
โอ้รวยขนาดผมรวยแห้งก่อน
แล้วเอาของมาทายเลยเอาทายก่อน
อุ้ย
เออเดี๋ยว
เพื่อน
บ่กล้ารุ่นนี้บ่กล้า
อยู่มาก่อน
ลูกโดดนี่แหละ
ได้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 ซิม
อืม
ๆตายนะ
นี่ครับตรงนี้ลูกโดดแบบนี้ครับ
อ่า
ทักกันไป
กี่ขวามาน้องเขาเลยจัดให้เลย
สองเพื่อนสอง
น้องเขาไม่ได้ประชดได้
โอ้โห เที่ยวพริกเผ็ดเลยเพื่อน
ใจหรือเปล่า
มันจะมีรสชาติดีกว่าเนาะ
กดไลค์กดแชร์มื้ออื่น
แต่สิว่ามันหนากินเลยเนาะ
อืมครับเว้ย
อย่ามาเบะปากใส่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บรรยากาศสีสัน
ว่าเขาบอกใส่ได้ที่จริงมันต้องเฮ็ดแบบ
นะครับสั่งได้ครับบอกให้ลูกโดดแป๊บเดียวเยี่ยมครับ
เข้มข้นเข้มข้นนะ
สุดยอด แซ่บเป็นบ้างที่เลยความบอกพริกหินๆเลย
คือเสียงดังแห้งเนาะ
หอม หอม หอม